ปฏิบัติการรายงานข่าววันเลือกตั้งอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2554 ที่นี่ที่เดียว พบกับทัพใหญ่ Nation Channel และพันธมิตรสื่อในเครือ ทีวี วิทยุ โซเชียลมีเดีย สิ่งพิมพ์ ครั้งแรกและครั้งเดียว ระดมทัพนักข่าวกว่า 300 ชีวิตทั่วประเทศ ปักหลักรายงานข่าว ตั้งแต่เวลาเปิดหีบบัตรเลือกตั้ง จนได้พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สดต่อเนื่อง 48 ชั่วโมง 6 โมงเช้า เกาะติดรายงานสดจากคูหาเลือกตั้งทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยกนกรัฐวงศ์สกุล ธีระธัญไพบูลย์จอมขวัญเหลาเพชร วีนารัตน์เลาหะภคกุล พร้อมทีมผู้ประกาศข่าวของ Nation กว่า 20 ชีวิต บ่าย 3 โมงตรง พบกับการรายงานผล Exit Poll และบทวิเคราะห์โพลแต่ละสำนัก 4 โมงเย็นเป็นต้นไป พบกับผลคะแนนจริงเรียลไทม์ต่อเนื่องตลอดทั้งคืน พร้อมบทวิเคราะห์เป็นรายภาคร้อยเขตชนช้าง หลังเที่ยงคืนต่อเนื่องถึงเช้า จันทร์ที่ 4 กรกฎาคมเกาะติดไม่กระพริบตา จับขั้วตั้งรัฐบาล พร้อมผลคะแนนอย่างละเอียดบนหน้าจอ Nation Channel และพบกับปรากฏการณ์รายงานข่าวเลือกตั้งภาคภาษาอังกฤษครั้งแรกของประเทศไทย ทางช่องอาเซียนทีวี ตั้งแต่เวลา 7 โมงครึ่งถึง 9 โมง และบ่าย 2 ถึง 3 ทุ่ม โดยทีมข่าวคุณภาพจาก Nation และ MCOT เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว และผลคะแนนเรียลไทม์ผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ที่ @ThaiElection ที่นี่ที่เดียวเกาะติดนาทีต่อนาที 48 ชั่วโมง แผนปฏิบัติการรายงานข่าววันเลือกตั้งทาง Nation Channel และพันธมิตรสื่อในเครือ